สวัสดีค่ะ สวัสดี FC ทุกท่านนะคะ ใครที่กำลังมองหานะคะรถครอบครัว7ที่นั่งนะคะ คลิปนี้ห้ามพลาดเลยนะคะ ตอนนี้นะคะน้ำหนึ่งนะคะอยู่ที่บริษัทเพชรยนต์ถนนเสรีไทย 68 แยกที่ 1 นะคะ ใครที่กำลังมองหานะคะวันนี้นะคะน้ำหนึ่งจะพาทุกท่านมาพบกับรถครอบครัวนะคะคันนี้น้ำหนึ่งพามาดู Toyota Fortuner 2.4V นะคะขับเคลื่อน 2 ล้อนะคะ ปี 2019นะคะสีขาวมุกคันนี้นะคะ นี่เลยบอกเลยว่าสวยมากๆเลยนะคะ แล้วก็ผ่อนสบายๆกระเป๋าด้วยนะคะ กับคนที่สนใจในรุ่น Fortuner นะคะมาเดี๋ยวน้ำหนึ่งจะพาไปดูนะคะ รอบๆคันกันเลยนะคะ มาเริ่มจากด้านหน้ากันก่อนนะคะคันนี้นะคะเป็น ได้กระจังหน้าเดิมคันนี้ไม่ได้ทำอะไรเยอะเลยนะคะ บอกเลยว่าไม่ได้ทำอะไรเยอะเลยนะคะทำความสะอาด แค่นั้นเองนะคะ ได้กระจังหน้านะคะเดิมๆนะคะ จากโรงงานโลโก้ชัดเจนนะคะ ตรงนี้ก็เป็นโครเมียมนะคะ ในส่วนของกรอบไฟหน้านี่สวยๆใสๆแบบนี้เลยนะคะ ได้เป็นไฟโปรเจคเตอร์ bi-beam LED นะคะ มาพร้อมกับไฟ daytime running light นะคะนี่นะคะ เป็นกรอบไฟนะคะ สวยใส อันนี้เราปรับสภาพให้เรียบร้อยแล้วนะคะ มาพร้อมกับไฟตัดหมอกคู่หน้าด้วยนะคะ กรอบไฟตัดหมอกเป็นโครเมียม สภาพสวยเราการันตีรถทุกคันนะคะ รถทุกคันนะคะ การันตีโครงสร้างเดิมตัวเครื่องตัวถังเดิมๆ เล่มไม่มีชำรุดสูญหายค่ะนะคะ โอนปกตินะคะ ใครที่กำลังสนใจบอกเลยว่าห้ามพลาดคันนี้นะคะ มาดูในส่วนของด้านข้างค่ะ นี่เลยให้ดูด้านข้างเหลี่ยมคมนะคะ ไม่มีรอยบุบไม่มีรอยลักยิ้มนะคะ ได้ด้านข้างสวยๆไปแบบนี้นะคะ ในส่วนของแม็กแล้วก็ยางนะคะ คันนี้นะคะได้เป็นแม็กขอบ 18 นะคะ แม็กขอบ 18 ได้เป็นแม็กเดิมจากโรงงานนะคะ แม็กสี two-tone นะคะ โลโก้อยู่ตรงกลางชัดเจนแม็ก6รูนะคะ คันนี้นะคะรุ่นนี้เนาะได้เป็นดิสเบรก4ล้อเลยนะคะ ทั้งคู่หน้าแล้วก็ด้านหลัง ในส่วนของซุ้มล้อนะคะ ไม่มี นะคะ ซุ้มล้อเดิมนะคะ ปีกนกนี้ไม่บุบนะคะ เดิมๆเลยนะคะ โครงสร้างเดิมๆ อันนี้เราลงน้ำยากันสนิมให้เรียบร้อยแล้วด้วยนะคะ ด้านข้างนะคะ กระจกมองข้างสีเดียวกับตัวรถมาพร้อมไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้าง นะคะ แล้วก็ติดคิ้วกันศาสตร์เรียบร้อยเลยนะคะ คันนี้สภาพสวยนะคะ ฟิล์มนะคะ ติดให้เรียบร้อยแล้วนะคะ บนหลังคามีเหล็กมีแหลก <laughs> แหลกบนหลังคา อันนี้เราแค่ทำความสะอาดนะคะทำความสะอาดไม่ได้เก็บไม่ได้อะไรเลยบนหลังคาเดิมๆมาแบบนั้นเลยนะคะ ก็แล้วก็เนี่ยค่ะมีบันไดด้านข้าง นะคะ สภาพสวยมากค่ะนะคะ การันตีโครงสร้างเดิมตรงนี้ก็เป็นโครเมียม กระจกเดิมรอบคันเลยนะคะ ยังเป็นตาโตโยต้าอยู่เลยนะคะ เป็นตาโตโยต้าอยู่เลยนะคะ ด้านหลังเหมือนกันนี่มาดูในส่วนของแม็กแล้วก็ยางนะคะนี่ค่ะ เจ้าของเดิมนี้ขับเก่งมากนะคะ ดูสินะคะ ขับสวยมากๆเลยนะคะ อันนี้คือเขาดูแลอย่างดีนะคะ ได้เป็นยาง Bridgestone ด้วยนะคะ แม็กขอบ 18 นิ้วนะคะ ด้านหลังก็เป็นดิสเบรกด้วยนะคะ ยางนี้ใช้ได้ยาวๆเลยนะคะอ่ะนะคะ อันนี้ยางยังใช้ได้อยู่นะคะ ในส่วนของซุ้มล้อ นะคะปีกนกเดิมๆนะคะ ด้านในนะคะ สวยมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวก่อนปล่อยอีกก่อนปล่อยเนี่ยเดี๋ยวเรามีการปรับสภาพอีกครั้งหนึ่งนะคะ ตรงนี้ลูกค้าไม่ต้องกังวลนะคะ ในส่วนของไฟค่ะได้ไฟท้ายเดิมนะคะ ไฟท้ายเดิมจากโรงงานเลยนะคะ มีกล้องถอยด้วยนะคะ ตรงที่เปิดตรงนี้ก็เป็นโครเมียมเขียนว่า Fortuner โลโก้3พวงอยู่ตรงกลาง ชัดเจนเลยค่ะนะคะ ด้านหลังนะคะก็มาพร้อมกับเนี่ยเลยนะคะ ที่ปัดน้ำฝนนะคะ แล้วก็ ที่ไล่ฝ้าระบบไล่ฝ้านะคะสปอยเลอร์ไฟเบรกดวงที่3นะคะนี่ได้ด้านหลังเดิมๆเลยมาดูห้องเก็บสัมภาระด้านหลังกันบ้างนะคะมาดูด้านหลังเลยนะคะ เป็นแบบไฟฟ้าด้วยนะคะคันนี้ได้เป็นแบบไฟฟ้า มาดูด้านหลังค่ะนะคะ ด้านหลังนี้กว้างมากๆเลยนะคะ กว้างมากๆเลยนี่คือแถวที่3เราพับเบาะไว้เนาะพับเบาะไว้นะคะ ก็อันนี้อุปกรณ์ตรงนี้นะคะ ก็ใส่ของคือ Fortuner เนี่ยข้อดีอย่างหนึ่งค่ะ เวลาระวางของหนักๆอ่ะเบาะไม่ยุบลงเนาะแต่ว่าก็ข้อเสียก็คือด้านข้างเนี่ยพื้นที่ด้านข้างก็จะแคบ แต่พื้นที่ด้านหลังตรงนี้ก็ไว้ของได้เยอะนะคะ ในส่วนของน็อตค่ะนะคะ ด้านหลังฝากระโปรงนะคะน็อตเดิมไม่มีรอยครูด ไม่มีรอยไขนะคะ รอยสปอร์ตเมคอาร์ตนะคะ รอยเมคอาร์ตเดิมๆเลยนะคะ แล้วก็ไฟท้ายนะคะ บอกเลยว่าไฟท้ายเดิมแน่นอนนะคะ เป็นเนี่ยเลยนะคะสแตนเล่นะคะ เดิมแท้จากโรงงานนะคะ ต้องเป็นตายี่ห้อนี้จะมี 2 ยี่ห้อเนาะจะเป็นไทโคอิโตะกับสแตนเล่นะคะ ด้านหลังต่อให้ตรงเนี้ย โดนชนโดนบุบมาเปลี่ยนจากโรงงานมาก็จริงแต่จะไม่ใช่ยี่ห้อนี้นะคะ นี่คือด้านหลังนะคะ ได้ด้านหลังสวยๆไปแบบนี้ค่ะน็อตเดิมด้านหลังเป็นไฟฟ้านะคะ มาดูด้านข้างฝั่งคนขับกันบ้างก่อนที่จะไปดูเรามาก้มต่ำนิดนึง มาก้มต่ำนิดนึงค่ะนี่เลยด้านหลังค่ะยางอะไหล่เมื่อกี้น้ำหนึ่งไม่ได้ให้ดูในส่วนของอุปกรณ์เครื่องมือแม่แรงเราจะใส่ครบให้นะคะ จะอยู่ด้านข้างเนาะ ก้มต่ำนะคะ มียางอะไหล่ให้เรียบร้อยด้านท้ายสวยๆด้านล่างสวยๆเลยนะคะ คันนี้ใครสนใจนะคะ ติดต่อตามเบอร์ด้านล่างนี้ได้เลยนะคะ ไฟท้ายเดิมนะคะ ไฟทับทิมมาดูด้านข้างฝั่งนี้กันบ้างนะคะ ไม่มีรอยบุบไม่มีรอยลักยิ้มค่ะนะคะ สภาพสวยการันตีโครงสร้างเดิมเลยนะคะ ที่จับนะคะด้านนอกเป็นโครเมียมด้วยนะคะ ที่จับด้านนอกเป็นโครเมียม มาดูห้อง ผู้โดยสารด้านหลังนะคะคันนี้นะคะก็ได้เป็นเบาะหนังนะคะ ได้เป็นเบาะหนังมี ถุงลมนิรภัยให้ทั้งหมด 7 ใบ คันนี้นะคะมีลำโพง 7 ตัวด้วยนะคะ กระเป๋าใส่เอก ก็คือช่องใส่เอกสารนะคะ มีทั้ง 2 เบาะเลยทั้งผู้โดยสารตอนหน้าแล้วก็ด้านหลังของผู้ขับขี่นะคะ แล้วก็ในส่วนของปลั๊กไฟนะคะ 12 โวลต์ค่ะนะคะ อยู่ตรงด้านกลางเนาะนะคะเบาะเป็นเบาะหนังนะคะเบาะหนังสวยมากๆเลยนะคะเบาะหนังสีน้ำตาลสีเข้มนะคะ แล้วก็ แอร์นะคะ อยู่ทุกจุดนะคะ ตรงที่นั่งเลยนะคะ มีไฟตรงกลางด้วยนะคะ แล้วก็ไฟด้านหน้านะคะอ่ะมาดูด้านหน้าของผู้ขับขี่ อันนี้นะคะ กระจกเดิมนี่น้ำหนึ่งให้ดูเลยนะคะ ไม่รู้ว่ามองเห็นหรือเปล่าเนาะนะกระจกเดิมรอบคันค่ะนะคะ กระจกเดิมรอบคันคันนี้นะคะ บอกเลยว่าไม่ได้ทำอะไรมากไม่ได้เก็บอะไรเยอะเลยนะคะ เดิมนะเดิมอ่ะมาดูด้านในค่ะนะคะเบาะคนขับนะคะอ่ะน้ำหนึ่งขึ้นไปดีกว่านะคะ ขึ้นไปดีกว่าอึ๊บนะเบาะคนขับนะคะ ดูสปอร์ตมากๆเลยนะคะ นั่งสบายนะคะ แล้วก็เป็นไฟฟ้าด้วยนะคะ ไฟฟ้านะคะ ปรับเบาะได้นะคะ 8 ระดับนะคะ รวมไปถึงนะคะ พวงมาลัยนะ พวงมาลัยเป็นพวงมาลัย power multi function นะคะ มีฟังก์ชันนะคะ ทั้งด้านซ้ายด้านขวา ฝั่งนี้จะเป็นฟังก์ชันควบคุมเครื่องเสียงนะคะ อันนี้ก็จะเป็นควบคุมโหมดนะคะ โหมดหน้าจอเนาะ พวงมาลัยด้านบนนี้ตรงนี้เป็นลายไม้นะคะ เป็นลายไม้นะคะสี่ก้านนะสี่ก้าน แล้วก็ที่พวงมาลัยค่ะ มีระบบนะคะ เนี่ยค่ะ ระบบเปลี่ยนเกียร์ที่พวงมาลัยด้วยนะคะ ระบบเปลี่ยนเกียร์ที่พวงมาลัยนะเดี๋ยวหนึ่งสตาร์ทรถมาสตาร์ทรถกันดีกว่า มาดูนะคะ หน้าไมล์เรือนไมล์นะคะ เรือนไมล์เป็นแบบ Optitron นะคะ ตรงนี้นะคะ ไมล์อยู่ที่ 119,000 กิโลกว่าๆนะคะ ก็ถือหน้าไมล์นี่สวยมองสบายตามากๆเลยนะคะ หน้าจอเป็นแบบระบบสัมผัสนะคะ เป็นแบบ touch screen นะ แล้วตรงนี้นะคะเรามี SD card ให้นะคะ มีในส่วนของ SD card ให้ Air เป็น Air Auto นะคะ Power Outlet อยู่ตรงนี้นะคะ เสียบ AUX USB นะคะ ตรงนี้เลยนะคะ เกียร์นะคะ เป็นเกียร์ออโต้เนาะ เป็นแบบขั้นบันไดนะคะ มี Sequential Shift ด้วยนะคะ ตรงนี้นะ แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นโหมดเลือกนะคะ Eco นะคะ หรือเป็น Power Mode เนาะอ่ะนะคะ ภายในกว้างมากๆเลย คอนโซลด้านหน้าก็กว้างมากๆเลย มาดูข้อมูลรถกันค่ะนะคะ เรามีในส่วนของสคบด้วยนะคะ คันนี้เป็น Toyota Fortuner 2.4V นะคะ ขับเคลื่อน 2 ล้อ ราคาตั้งขายอยู่ที่ 999,000 ปี 2019 ค่ะนะคะ เลขไมล์เนาะก็อ่ะตรงกันอาจจะดิฟกันนิดหน่อยนะคะ คันนี้นะคะผ่อนเริ่มต้นอยู่ที่ 17,000นะคะ ผ่อนยาวๆได้ถึง 84 งวดเลยนะคะ ผ่อนยาวๆได้ถึง 84 งวดเลยนะคะ ผ่อนอยู่ที่ 17,000นะคะ ลูกค้ารับรายได้อยู่ที่ประมาณ 35,000นะคะ ก็สามารถเป็นเจ้าของรถคันนี้ได้แล้วนะคะ คือนั่งสบายมากๆอ่ะมาดูตรงนี้อีกนิดนึงค่ะนะคะ ด้านข้างแผงประตู คันนี้นะคะ เราติดฟิล์มเป็นฟิล์มลามิน่าให้นะคะอ่ะอันนี้ก็จะเป็นกระจกเดิมนะคะโตโยต้านี่เลยนะคะก็เป็นแผงประตู อันนี้เราทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วนะคะทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วนะคะ มีตรงนี้เดี๋ยวเราทำความสะอาดให้ ที่เปิดด้านในเป็นโครเมียมนะคะ เป็น push start เนาะลำโพงนะคะ ก็มีอยู่ 7 ใบนะคะมี 7 ใบอ่ะนะแล้วก็ตรงนี้นะคะนี่น้ำหนึ่งเปิด กระจกเปิดกระจกก็มีไฟด้วยนะคะเป็นกระจกแต่งหน้าเนาะก็ ชอบเลยนะคะสาวๆตรงนี้ก็มีที่เสียบนามบัตรด้วยนะคะอันนี้ก็เป็น Fortuner เนาะคันนี้สวยมากๆนะคะราคา 999,000 ผ่อนเริ่มต้นอยู่ที่ 17,000 นะคะน้ำหนึ่งจะบอกเลยว่าออกรถวันนี้นะคะผ่อนอีกทีปีหน้าได้โปรโมชั่นนี้ด้วยอ่ะมาดูห้องเครื่องด้านหน้ากันบ้างค่ะนะคะคันนี้เป็นเครื่องยนต์ดีเซลนะคะเป็นเครื่องยนต์ดีเซลขับเคลื่อน2ล้อนะคะอ่ะมาดูห้องเครื่องด้านหน้ากันค่ะนะคะ ใครสนใจก็ติดต่อตามด้านล่างได้เลย นี่นะคะห้องเครื่องด้านหน้าค่ะ นะคะอันนี้คือเครื่องกำลังทำงานอยู่นะคะเห็นไหมเวลาสตาร์ทรถเนี่ยก็จะมีไฟ daytime running light นะคะติดอยู่ด้านหน้านะคะอ่ะคันนี้นะคะเป็นการันตีเครื่องเดิมนะคะเครื่องเดิมโครงสร้างเดิมๆเลยนะคะก็ดูด้านในนะคะก่อนปล่อยถึงมือลูกค้านะคะเราก็จะดูแลในส่วนของแบตเตอรี่นะคะแล้วก็เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องให้ด้วยนะอันนี้เครื่องกำลังทำงานอยู่นะคะไม่มีของเหลวกระเด็นออกมาเลยนะคะเครื่องสวยมาก อันนี้เราทำความสะอาดห้องเครื่องให้เรียบร้อยแล้วด้วยอ่ะมาดูในส่วนของโครงสร้างกันบ้างนะคะตัวนี้นะคะก็อันนี้นะคะน็อตอาจจะมีรอยนิดนึงนะคะตรงนี้เนาะอาจจะมีเก็บฝากระโปรงเล็กๆน้อยๆแต่ตรงนี้คือเดิมนะคะอ่ะมาดูด้านข้างนะคะรอยเมคอาร์ตนะคะนี่เห็นไหมไฟหน้าเป็นไทโคอิโตะ นะคะ ไฟเดิมจากโรงงานผลิตเลยนะคะรอยเมคอาร์ตคมๆนี่มีตัว R นะคะนี่มีรอยปั๊มอยู่ด้านหน้านะคะอันนี้ก็คือคานหม้อน้ำ รอยเมคอาร์ตอยู่ครบเลยนะคะอยู่ครบเลย นะคะข้างแก้ม มาพร้อมกับแผ่นเพจด้วยนะคะแผ่นเพจ เห็นไหม แล้วก็อันนี้นะคะ อาจจะมีการเก็บละเอียดฝากระโปรงนิดนึงนะคะคันนี้ แล้วก็ซีลนะคะซิลิโคน ฝากระโปรง รอยสปอร์ตเมคอาร์ตนะคะสติ๊กเกอร์จากโรงงานยังอยู่ครบชัดเจนนะคะตาโตโยต้าก็ยังอยู่นะคะนี่อันนี้คือฝากระโปรงเดิมนะคะฝากระโปรงเดิมๆนี่นะคะแผ่นกันความร้อนใต้ฝากระโปรงก็ยังคงสภาพสวยสมบูรณ์เลยนะคะคันนี้ก็ถือว่าสมบูรณ์สวยมากๆเลยนะคะอ่ะมานะคะเป็นยังไงกันบ้างคะกับคันนี้นะคะ Toyota Fortuner 2.4V นะคะปี 2019 นะคะขับเคลื่อน2ล้อคันนี้นะคะขับ2เนาะการันตีโครงสร้างเดิมตัวเครื่องตัวถังเดิมๆเลยนะคะ Toyota Fortuner 2.4V นะคะราคาตั้งขาย 999,000 บาท ผ่อนเริ่มต้นอยู่ที่ 17,000 ผ่อนยาวๆได้ถึง 84 งวดเลยนะคะ แล้วก็ใครออกรถวันนี้นะคะ ผ่อนอีกทีปีหน้าเลยนะคะ รับรายได้อยู่ที่ 35,000 นะคะ สามารถเป็นเจ้าของคันนี้ได้นะคะ ก็คือเป็นเจ้าของคันนี้ได้เลยนะคะ ซื้อคนเดียวได้นะคะ เอกสารง่ายๆเลยค่ะ บัตรประชาชนทะเบียนบ้านนะคะ บัตรประชาชนทะเบียนบ้าน statement นะคะ ถ้าเป็นข้าราชการกับพนักงานบริษัทนะ ไปคนเดียวได้ง่าย ๆเลยนะคะ บัตรประชาชนทะเบียนบ้าน statement ย้อนหลัง 6 เดือน สลิปเงินเดือน 3 เดือนหรือว่าล่าสุด หรือใบรับรองเงินเดือนเลือกอย่างใดอย่างหนึ่งค่ะ เพียงเท่านี้ถ้าเป็นอาชีพอื่นๆนะคะ ก็สามารถโทรมาปรึกษาเครดิตสอบถามได้นะคะ ก็ มีบริการจัดไฟแนนซ์ถึงหน้าบ้านด้วย แล้วก็มีบริการจัดส่งรถสไลด์ด้วยนะคะ ถ้าไม่สะดวกมาหรือว่าจัดไฟแนนซ์ก็เรามีนะคะไฟแนนซ์นะคะจัดบริการให้ถึงที่ แล้วก็มีบริการส่งรถสไลด์ด้วยนะคะ ใครสนใจก็ติดต่อตามเบอร์ด้านล่างนี้เข้ามาได้เลยค่ะ เอาละค่ะ เป็นยังไงกันบ้างนะคะ ใครสนใจนะคะ ก็ติดต่อกันเข้ามาได้อย่าลืมกดไลค์กด subscribe นะคะ หรือว่าแชร์คลิปนี้นะคะ เพื่อที่คุณจะไม่พลาดโอกาสดีๆ กับที่ทางเพชรยนต์นะคะ มีรถเข้ามานะคะ ทั้งเข้ามาใหม่นะคะ มีอัปเดตต่างๆเนาะเอาละค่ะนะคะ คลิปนี้น้ำหนึ่งต้องขอตัวลาไปก่อนจะเจอกันใหม่ได้ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ